โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาจัดกรงหนูแฮมสเตอร์กันนะฮะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับคุณนุ้ย ฮัลโหล
ทำแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้กรงของหมูป่า นี่จะฉีดน้ำยาทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อมัน หลังจากที่เก็บ บ้านแล้ว
อ๋อ
แล้วก็รอมันแห้งสักพักหนึ่ง
นั่นมันคราบอะไรครับคุณนะ
ไม่มี
นั่นไงคุณไม่เห็นเหรอ
ไม่มี เป็นรอยหรือเปล่า
ฮะแล้วยังไงต่อ อันนั้นคืออะไรฮะ
อ่างทรายไว้อาบน้ำเข้าห้องน้ำ ใส่
ทรายนี่มันอาบน้ำได้ด้วยเหรอครับ
ได้แฮมสเตอร์จะไม่ได้อาบน้ำเปียกจะอาบน้ำทรายของมัน
อ๋อ เอา แล้วนี่คืออะไรครับ
แผ่นเย็นคลายร้อน
อ๋อ นึกว่ากระเบื้องปูห้องน้ำ
มันร้อน
เฮ้ยอันนี้น่ารักเราชอบ
เป็นบ้านหลบของมัน
อืม เหมือน โปเกมอนนะที่เขาไปจับอ่ะ
ใช่ เป็นรูปนั้นแหละ
แล้วนี่อะไรอะ ขนม
บ้านหลบรูปขนมปังเหมือนกัน
ขนมปังเหรอ
ใช่ อันนี้ก็เป็นบ้านหลบ มันติดบ้านหลบหลังนี้มาก
หลบจริงนะหลบไม่รอคนถ่ายเลย
ยังไงก็ต้องใส่ นี่ก็เป็นจักรวิ่ง 26 เซน กั้นเป็นโซนไว้ให้มัน ก็จะมีบันไดให้มันขึ้น
อืม
บันไดห้องน้ำ
อ๋อ คุณนี่ก็สรรหาซื้อนะครับ
ใช่แล้วชอบไปโกง ที่ เป็น ขวดน้ำ
แล้วพื้นนี่เราไม่ต้องรองอะไรมันเหรอ
ลองเดี๋ยวลองสุดท้ายเลยจัดของวางเฟอร์นิเจอร์ก่อน
เราเอาอะไรรอง
เป็น bedding แล้วแต่วัสดุวันนี้จะใช้ แค่แล้วก็
Bedding คืออะไรฮะ
รองกรง วัสดุรองกรงแล้วแต่ว่า
ไม่คุณแปลเป็นไทยให้ผมดีผมไม่รู้จัก
วัสดุรองกรง
โอเค อันนี้อะไรเปลือกหอยทากเหรอ เหรอ
ลองให้น้ำมันเวลามันกินน้ำน้ำจะได้ไม่หยด
อ๋อ
เสร็จแล้วทีนี้ก็ใส่ bedding ได้เลย นี่จะใช้ของสมอเพชร
อืม
ใส่ไปให้หมด ไม่ได้
ทำไมมันเหมือนทิชชู่จังเลย
ประมาณนั้นมันเป็นกระดาษ
อ๋อ
นี่ไง paper cotton อุ๊ย ผสมดอกไม้
เพื่ออะไร
บางทีดอกไม้มันก็กินได้เป็นดอกไม้ที่กินได้ไม่เป็นดอกไม้อบแห้ง ยีก่อน
อืม อ๋อเราก็จัดไว้อย่างนี้เหรอ
ใช่ แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่ต้อง สร้างโพรงมุดโพรงแล้วก็จะใส่นี้ไปเยอะๆเพื่อเป็นความสุขของมัน
อืมเสียงฟ้าร้อง
ต่อไปก็ใส่อาหาร
อาหารนี่จะเป็นอะไรบ้างฮะ
เป็นพวกธัญพืชแล้วก็พวกแลบบ็อก ธัญพืชต่างๆอย่างนี้
แล็บบ็อก ที่เขาไว้ เล่นใน อันนั้นกันเหรอ
ใช่
นั่นมันแล็ปท็อป
โอเคใช้ของ hamster food เด็กๆที่บ้านกินอาหารของ hamster food ผสมแลบบ็อกแต่ละตัว นี่ก็เป็นอันเรียบร้อย
แต่ตัวนี้ไม่รู้มาจากไหนนะฮะ <laughs> รู้สึกเขาอยากจะออกจากกรงมากเลย ช่วยผมด้วยครับผมถูกขัง
ตัวเมียค่ะ
อันนี้ หมูแล้วหมูแดงอ๋อ
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย
สีจักรสวยมากเลย มันเหมือนสีเขียวพาสเทลป่ะ ใช่ป่ะ
มันเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ
ไม่ใช่
ทีนี้แล้วแต่เราใส่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มอันนี้เพื่อเขาได้ปีนขึ้นไปเล่นจักรได้ง่าย
เขาโดดได้เธอไม่ต้องใส่
ใส่ต้องใส่ แล้วก็อันนี้ ให้มันกัดเล่นรับฟัน อุปกรณ์รับฟันต่างๆประมาณนี้เรียบร้อย หาเจ้าของบ้านนะ
ไหนเอาเจ้าของบ้านมาดูสิ
นี่
สวัสดีครับเราชื่ออะไรอะเราอะ
หมูป่าครับเป็นพันธุ์ Winter White อายุ1 ขวบ 2 เดือนแล้วฮะ
กัดไหมกัดไหม
กล้องไม่โฟกัส
มันจะเป็นกัดนะครับกัดเหมือน มันแทะอะฮะกัดจิ๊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 ด วันนี้เขาจะโชว์ก็ไอออกกำลังกาย
ไม่ใช่นิสัยหมูป่า
ฮึบปั่นจักรให้ดูเลยแล้ว หมูป่า นี่ เข้าห้องน้ำก่อนเลย ไปไหนฮะไปไหน สวัสดีฮะสวัสดีฮะ <laughs> ไปแล้วครับ เข้าไปหลับสบายเรียบร้อย <laughs> โผล่หน้ามาอีก ปลา มันยังไม่คุ้นกับกรงแน่เลย
เวลาเราเปลี่ยนกรงใหม่แฮมสเตอร์จะต้องสำรวจรอบๆกรงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมของเขายังอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย เอาน้องไปเก็บไป
โอเค ปิดกล้อง มาครับ มานี่ มานี่มานี่ก่อน นี่ก่อนครับ ข้าวแหละกินข้าว
ไง
หมูป่าเป็นเด็กที่มีปัญหาช่วยมาจากกลุ่มแฮมสเตอร์เจอบ้าน จุ๊บ
โอเคเดี๋ยวเอาน้องไปเก็บแล้วนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย